มาดูกันนะครับต้องบอกว่าเตรียมเข้าแจ้งความมิจฉาชีพก็ต้องบอกว่าตอนนี้ระบาดเลยนะก่อความเดือดร้อนไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดนักแสดงตลกชื่อดังคุณคิง ก่อนบ่ายเนี่ยก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงหลังจากที่คุณแม่เลี้ยงเนี่ยนะครับโดนหลอกกู้เงินจาก เอส เอ็ม เอส ปล่อยเงินกู้แบบฉุกเฉินก็หลอกให้โอนเงินเปิดบัญชีใครเจอ เอส เอ็ม เอส แบบนี้เขาบอกนะบอกว่าอย่าหลงกลเด็ดขาดครับเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าแม่เลี้ยงเนี่ยตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้โอนเงินไปเกือบ สองหมื่น บาทตอนนี้ก็กำลังรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความวันที่ หก ตุลาคมนี้เวลาเที่ยงตรงแหละนะครับที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงบอกว่าอ่ามีเรื่องให้ช่วยเหลือหน่อย พอดีเขา อ่าไปกู้เงินผ่านในทาง เอส เอ็ม เอส อะที่มีมาให้ เพราะก็เห็นว่าแบบดอกเบี้ยมันถูกเข้าแอปไปตามขั้นตอนทุกอย่าง แล้วก็ทางนั้นก็หลอกให้โอนเงินไปก่อน เหมือนจะโอนเงินไปเปิดบัญชีหรืออะไรไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ โทรมาขอเงินอีกให้โอนไปอีก แกก็โอนไปเรื่อย จนแกรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้ว จะสองหมื่นแล้ว ก็เลยบอกว่างั้นขอยกเลิกสัญญา ทางนู้นก็ส่งข้อความมาว่าต้องมีการโอนเงินไปเพื่อฉีกสัญญา ผมให้ แม่เลี้ยงผมมาแคปข้อความมาให้ผมดู
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็เป็นแบบที่
ใน
เขาเตือนภัยกันใน ในในในข่าว แล้วก็มีคนรู้จักผมอีกที่ประจวบเขาก็ติดต่อเข้ามาเขาบอกว่าเขาก็โดนเหมือนกัน ตอนนี้ให้แม่เลี้ยงไปรวบรวมหลักฐานแจ้งความแล้วครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ ที่ประจวบที่รู้จักกันนะนั้นแจ้งความไว้แล้ว แต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่ ตอนนี้ผมได้ประสานประสานกับ คนรู้จักครับวันพุธหน้าครับ
ค่ะ
ที่จะจะนำแม่แล้วก็เอาเอกสารไปให้ท่านดูที่แจ้งวัฒนะครับวันพุธตอนเที่ยงชั้นเก้าครับที่อาคารแจ้งวัฒนะครับมีเมสเสจพวกนี้มาคือคุณอย่าไป อ่าเขาเรียกว่าอย่าเข้าไปยุ่งมันนะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่มีใครที่จะเอาเงินมาให้คุณง่ายๆแน่นอนใครที่ โดน ตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับให้รวบรวมหลักฐานไว้แล้วเดี๋ยว นัดพร้อมกันที่จะไปเจอกับท่านรัฐมนตรีดิจิทัลวันพุธหน้า ก็เรื่องนี้ก็คงต้อง ต้องจัดการกับกระบวนการพวกนี้
ค่ะ
ออกมาให้ได้ คือคือถึงแม้ว่าจะไม่สามารถให้มันหมดไปได้แต่ก็
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ